สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งภาพของเราให้กลายเป็นขาวดำเออคุณจะถ่ายสีมายังไงก็ตามแต่ไม่สำคัญในเครื่อง OnePlus 2 Lite ในรูปภาพหรือแกลเลอรี่ของเขาสามารถเปลี่ยนรูปภาพของคุณให้กลายเป็นภาพขาวดำได้อ่ารวมไปจนถึงเป็นสีอื่นหลายหลายแบบก็ได้อ่าอันนี้มันมันแล้วแต่คุณชอบเลยมีอะไรให้เลือกเล่นมั่งอันนี้เขาเรียก ตัวเองว่าเป็นฟังก์ชันในการกรองเออนะอ่ะกรองกรองสีประมาณอย่างนั้นนะพี่นะอ่ะเราก็เข้าไปในรูปภาพนี่อ่ะเลือกเอาสักรูปหนึ่งถามทำไมเลือกรูปนี้ เอ่อรูปนี้มันมีหลายสีดี <laughs> ทำไม เวลาเราใช้แผ่นกรองกรองสีกรองแสงหรือเปลี่ยนสีเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเห็นความชัดเจนของการเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนไป เพื่อความโดดเด่นอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ลองแตะลงไปที่รูปเรานี่แหละเอาแตะลงไปแล้วเราก็ไปเลือกการแก้ไขนี่แก้ไข หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกตัวกรองนี่ตัวกรองเขานี่กดลงไป ในนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเล่นก็คือ เอานิ้วเราเนี่ยลูดไปทางซ้ายเพื่อให้มันเลื่อนไปทางขวานะพี่นะอ่านี่ อันนี้แบบสดใส ขึ้นไหม สดใสขึ้นไหมสดใสขึ้นไหม อันนี้แบบใสอ่าแล้วก็อบอุ่นอ่าเอออ่าไอ้ที่น่าสนใจก็คือเนี่ยไอ้ไอ้สีทองนี่แหละสีทอง โอ้เด่นมากเลยเราก็เออมันขับสีทองแบบเออถ้าภาพพี่มีมีมีเป็นเหลืองเป็นทองแบบพี่จะขับให้มันเด่นเนี่ยเออมันก็เออมันก็แปลกดีนะเอาเราก็ติ๊กถูกอ่าแล้วติ๊กถูกเราก็กดบันทึกอ่ากดติ๊กถูกเสร็จกดบันทึก เราก็ได้รูปภาพแบบ สีที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งอ่าแล้วขาวดำล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกอ่าไม่ไม่ไม่กลับไปที่เดิมแล้วกลับไปที่เดิมสิโอเค อ่าแล้วเราก็ไปแก้ไขนี่อ่ะ หลังนั้นเราก็ตัวกรองอ่าแล้วก็ลูดไปให้ สุดก็สุดก็เกินเว้ย <laughs> ก็โชว์เดี๋ยวนะ สุดก็เกินมันอยู่ตรงกลางอ่ามันถัดจากไอตัวสีทองอัมพันอะไรไอสีทองทันสมัยเขาหน่อยนะมาอ่ามาเป็นขาวดำนะขาวดำเนี่ยปกติก็อย่างนี้นะ นอกจากขาวดำแล้วเนี่ยยังเน้นแบบขาวดำแบบเน้นดำอ่าขาวดำธรรมดาไม่พอขาวดำธรรมดานี่มันออกจะเน้นขาวๆใช่ไหมแต่ไอ้ขาวดำที่เน้นดำเนี่ยเน้นเน้นความคมชัด ก็ อืมมันก็แปลกไปอีกแบบอันนี้ต้องทำเป็นสีอะไรนะ ทำกับรูปคนน่ะจะเห็นความแตกต่างกว่านี้อ่าเดี๋ยวนะอ่าสักรูปกันละกันนะอ่าทำเป็นรูปขาวดำเหรออ่าเอาสักรูปกันละกันอ่ามาเดี๋ยวนะ เอามาเรามาเน้นดูอ่านี่อ่าสีทองโอ้ยหน้าเหลืองอ๋อยเลย <laughs> อันนี้ขาวดำถ้าเกิดเป็นขาวดำแบบเน้นดำนะเน้นดำก็จะเป็นอย่างนี้อืม ประมาณอย่างนั้นนะนะพี่นะโอเคมัน มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีให้พี่เล่นถ้าอยากจะบันทึกก็อย่างที่เห็นนะอ่าเราก็ไปเอาไปเอากลับมาที่ตัวตัวเดิมดีกว่าป่ะ <laughs> โจ โอเค มันจะมีแบบสีเทา อ่า เน้นเทา อืม จะว่าเทามันก็ยังอุตส่าห์มีชมพูเลื่อๆเหลืองๆหน่อยๆอยู่ตรงนี้หน่อยนึงอะนะพี่นะ แล้วก็มีโทนเย็นโทนย้อนยุค ย้อนยุคแบบวินเทจเหรอ อะไรก็มีจาง มีหมอก ไอ้ผมว่าแต่แต่ละฟังก์ชันของเขาเนี่ยนะ ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ใช้คำที่อาจจะค่อนข้างตรง เอ่อ ถ้าพี่ถ่ายแบบ ไปถ่ายแบบที่มันเกี่ยวกับท้องฟ้าอยากให้เป็นหมอกอะไรเงี้ย เอาอันนี้ไปกรองคุณน่าจะได้ มันน่ามันน่าจะได้ความประทับใจในรูปภาพในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะ แล้วคืออาหารอย่างเงี้ยใบไม้ร่วงเมืองประเทศพระอาทิตย์ตก อืมไม่มีมันไม่มีรูปพระอาทิตย์ตกอะ <laughs> เดี๋ยวนะ รูปพระอาทิตย์ตก โอ้รูปพระอาทิตย์ตกผมมียาวเลยอะไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยนะอาจจะต้องรูดยาวหน่อยนะพี่นะอ่าโอเค เคยถ่ายเอาไว้นะรูปพระอาทิตย์ตกอะถ้าเราใช้ตัวกรองรูปพระอาทิตย์ตกมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าถ้าเราถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกอ่ามานี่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  แล้วถ้าเกิดเราไปฟังก์ชันตัวกรองใช่ไหมแล้วเราไปเลือกพระอาทิตย์ตกมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหดูสีเหลืองก่อนนะ อ๋อยเลยอืมแหมมันถ้าจะเป็นภาพวาดนะนะพี่นะโอเค ถ้าเราใช้เป็นพระอาทิตย์ตกมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่านี่ กับต้นฉบับกับต้นฉบับ อืมก็ก็ดูก็ดูแปลกตาไปอีกแบบนะพี่นะก็มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีให้พี่เล่นน่ะหรือจะทำเป็นรูปขาวดำ ขาวดำเป็นไง ก็ ไม่โดดเด่นอะไรนะพี่นะไม่โดดเด่นอะไรนะสู้สู้สีสีทองอำพันไม่ได้กับสีพระอาทิตย์ตก เอ่อหรือจะเอาฟลามิงโก้อ่าฟลามิงโก้อืม แดงงี้เลยอ่ะพี่ฟลามิงโก้พี่เนี่ยนะแล้วก็ cyber pink อืม ท้องฟ้าพี่จะเป็นสีนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> สงสัยเลย มันก็เป็นการแต่งสีภาพให้มันให้มันแปลกตาโดดเด่นไปในอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเราชอบเราก็ติ๊กถูกนะอ่าแล้วเราก็กดบันทึกอ่ะพี่บันทึกบันทึกโอเคอย่าคิดนานสิทำให้อายบันทึกพี่ก็ได้รูปสีที่แปลก ตาออกไปจากจากที่พี่มีเออแล้วชาวบ้านเขาไม่มี เออมันก็เด่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นการแต่งภาพนะพี่นะอ่าก็ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในในรูปภาพในรูปหรือในแกลเลอรี่ของเครื่อง OnePlus สอง Lite มีให้เล่นกัน อืมผมว่ามันก็เข้าท่าดีนะถามว่ายี่ห้ออื่นมีไหม มี แต่ถามว่ามันมันมันเป็นยังไงไปเล่นดูเถอะพี่ <laughs> มันมี หลายๆยี่ห้อมีนะยกเว้นประเภทแบบพวก Pure Android อ่ะไม่มีอ่านะประเภทแบบ Android ครอบเนี่ยมักจะมีมักจะมีแต่มันก็ไม่ได้มีทุกยี่ห้อหรอกก็ไปดูแล้วกันในเครื่องคุณมีหรือเปล่าก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ